อันนี้เอาผักเรือปลาก่อน
อันนี้เอาหญ้าขึ้นก้อนรอบนี้ครับ ผมบอกเลยตุ่มครับ
ปลาเหลี่ยม
บาทนี่ผมบอกเลยว่า พอ
เหยียบไว้จำ
เด้อมาเบิ่งพี่น้อง
มันยัง
คิดลักปลาพี่น้อง
ครับผม อันนี้เอากลาง
เราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกัน เอาเสียงเอฟเฟกต์กันมา
แจ้งครับกลางแจ้ง โอ้
เอาเสียงลุ้นเสียงลุ้นเอา
นี่ล่าบ่มันออกเบิดติบ่
คอยปลามันนอน
อันนี้เอาผักเรือปลาก่อน
อันนี้เอาหญ้าขึ้นก้อนรอบนี้ครับ
รอบแรกนะฮะหญ้าขึ้นก่อน
ปลาไว้ที่หลัง
เดี๋ยวพักเรือปลา
ปลามันหลายพอเอาหญ้าขึ้นก่อน
เอาหญ้าขึ้นก้อนตัวบ่เคยแหเชียวนะโอ้ยแต่ก็แห
โอ้ยมันเดียนรูปๆบ่เนี่ย
มันเปลี่ยนทางอยู่ดอกมันก็ยังมีคนมาสางไว้นี่แหม
มันเดียนบ่เนี่ยแฟน
ดินบ่ดินบ่รู้ดอก
สางไว้แล้วมันว่า
หนึ่งตัวนี่กำข้าอยู่นี่
ได้ตัวเดียว
โอ้ยเอาหมอใส่รถพ่อ พูดล่ะ ก่อนยุ่งนอก
หมอแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเห็นมั้ย
ปลาเขา
เดี๋ยวถ้าปลาตะเพียนปลานิ่นปลาอะไรอย่างนั้น
1 2 3
เดี๋ยว
ปล่อยมาพอตะปาดิ
ปล่อยตัว
เอาปลานี้นะปลานี้
เอาปลานิ้นต้มเอาปลานิ้นต้ม
บ่มันถือกันนี่สิหรอมัน
ถือพวกมันโดดด้วยบัด
โอ้ยอย่าแต่มันน้ำผุนนั่งถือ
มึงป่ามันด่าเจ้าดูอาปากงาบงาบ
อาพอเลย พอ
2,000 years later.
ไม่เอาไม่เอาไม่ เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะฮะ
เมื่อกี้ถือว่าทดสอบกันไปเอาหยาขึ้นซื้อหรอกพี่น้อง
รอบแรกแหกมัน
วันนี้ก็จีเอาขี้ต้มขึ้น
หญ้ามันไหลพี่น้องมึงรู้เปลี่ยนเอือดเตือดอยู่ก็เรียกหญ้าขึ้นก่อน
ว่าเท่านั้นละว่าเท่านั้นจะพาว่านอีก
โอ้แดดแดดแดด
ผมลองไว้อีกแค่บาทนึง นี่คือ
ถ้าปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนเป็นนั่น
เดี๋ยวบางตัวใหญ่ปลานี่
พี่น้องมึงปลาบอลหลายหลาย มึงหันขึ้นแค่ทดสอบนะฮะ
ปลานี่ขึ้นเป็นกลุ่มเลยแต่ว่าหัน20-30ตัวได้อยู่
หันว่าเอายาออก
โอ้ย
เนี่ย
หลังปลา
ต่อไหมเขาเช็คต่อไหมซื้อดอก
เป็นรูดๆนี่มัน
ว่านแม่ว่านว่านหุ่นต้มดำมัน
เบิ่งหันเจ้ามาอยู่ไกลเปิดเบิ่งหันเจ้า
ว่านเลยว่านเลย
ตัวกลมๆกลมๆใหญ่ๆน่ะปลา
ว่านของเดียวว่านของเดียวเดี๋ยวปากมันดีขึ้น อยู่พร้อมไปพร้อมแล้วเข้ามา
สามตัว
ตัวใดสิบริจาคกันไหวเขามา
อ๋อ ปันเหรียญบาท
ยอมบ่แตก
เสียบัดป่า
ให้กันเดี๋ยว 1 2 3ป้าไฟป่าบึงบอกเอาขึ้นเนี่ยบ้านนี่ร้อยๆไปแต่บ้านนี้
เชี่ยไฟมันอยู่ต่อเพีย
วันสิได้จุ่มเอาเทียเดียวคือเขาว่าได้กิน
โอ้โอ้ไหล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 
ไปลักปลามเขาบ่ได้เนาะสาม
ตื่นแล้วเนี่ยมันตื่นพิมพ์ไพ่
<laughs>
ใครสิ มันติบ่ได้งุ้มบ่เตี๋ยวคือหาวบ่ติมีพ่อว่าหันแหลืมเบิ่ง
เออมีอยู่ดอกคันคิดว่ามี
หาวเจนี่เราต้องงุ้มเนาะของเจน่ะเนาะ
2,000 years later.
จอบมันบ่แตก
โอ้โหอุ้ย นี่แหเลยเนี่ย
ตัวตะกันเลย
ที่ดีว้า ป๊อดก็ย้อนแล้ว
ปลาตำเซ่เลย
บ่แม่น ป๊อดกวกคำเทศกวกหนึ่งตัวนี้นี่ ก็ย้อนดอกมันนั่นมันอยู่ในไตไม้งูเมาที่ใดอยู่นี่
อ้าวจังเลยล่ะ
หมดลงติล่ะ
เฮ้ยอุ้ยปลาอุ้ยปลาไหลอยู่ไหมแม่น
งุ้มติล่ะ
งูเมางูเมา
เอางุ้มเบิ่งติล่ะ
บอกแพ้เลย
บอกมันก็มันอยู่ในนั้น
เอาเบิ่งอยู่รุ่นเด่น
จะตัวไปนะ
จะสนับสนุน
เอาอยู่ในไม่ละเดี๋ยว
ไปทำไมตามไปงุ้มเอาช่วยกัน
บ่เดี๋ยวสิเหยียบบ่
ก็ได้ต้มเนี่ย
สามคนน่ะพากันไปจับปลาไว้
จับจ้องแล้วเจ้าเลยเด่น
โอ้หยาเป็นหยากันหยามันบดนั่นแหละมันเป็นเครื่องเอาไล่เผาบาดกัน โอ้กะย้อนบ่อยู่ดอก
โอ้แดดเปรียง
เหยียบเผาลงไปก่อนป๊อดมันนั่นโพดวะ มันเย็นโพดวะบ่อาบได้มาแรกน้ำ ปักตีแล้วเนี่ย
น้ำ
ปลา
แผงปลานิ่นกับน้ำมะขามเทศวะ เดี๋ยวเป็นอาทิตย์เด้ออาบน้ำเย็น โอ้เป็นใหม่เป็นอันนี้เมิดนี่ ย้อนมาติดแหละ
มันเหนียงบอลดีกันหนัง
นี่จะปลาแล้วบอล โอ้ยมันเงื้องเหมือดเสีย
โอ้โห
พูดละบอกแล้วเนี่ย
เปลี่ยนมุมมองกัน โอ้ย
พี่น้องพ่อมีเบอร์โทรศัพท์เป็นปลาอยู่ใกล้ๆแถวนี้วะครับจัก2 โลนะฟังไงนะ <laughs> คือดอก
ได้ยังแล้วมัน8 ชั่วโมงผ่านไป
โอ้ ใส่ปะเอ้ามือตัวน่ะ โอ้
ตัวแรก
เอื้อตามอีกแล้วเอื้อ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 
ดึกเนี่ยดึก
โอ้
ดีขึ้นมาปลานิลประมาณ4 โลยกขึ้นมากล้อง
ดึกมาหยานี่
เดี๋ยวก็
โชว์กล้องโชว์กล้อง
มันดึกจนเป็นบายจนจะว่ากินมันแห้งหน่อย อ๋อตัวนี้ประมาณ7 โลครึ่งครับพี่น้อง
7 โล
เลี้ยงมาประมาณ4 เดือนนี่แหละครับ โอ้เด็กก็ห้อง โอ้ต้องงุ้มบอกกันย้อนเป็นไม้ห้าวตีดอก ของเก่านี่ ไปซื้อหัวหารมาจาก 4 โล
โตก็ต้มได้
ไว้รอมึงเสร็จแล้ว
มันตัวใด
มันหยาเอ้ย บ้านนี้ไปเหยียบลงเลยได้บ้านเนี่ยบ้านได้ติดบ้านนั่น พูดล่ะ
พูดแล้ว
<laughs> ก็เตียนบ้า
กูยันกูเนาะ แง่เลยน้ำกูนี่ เฮ้ย วัด
บัดไปนี่
ปลายังวะเฮ้ยปลาคอแท้ๆละ
ปลาคอแท้
โอ้ยบ่แม่นดอกเว้ยเหยียบไม้เลี้ยงทั้งนี้ ตอนนี้ยาวตีกัน แม่นอีเดีย
นั่นแหละ ด้วยความตกใจครับพี่น้อง เอาเบิ่งซูมเบิ่งหน้าตาคนตกใจ
อีฟอด
ตัวมันบ่อนบุ๋ย
ท่านผู้ชมทุกท่านกำลังจะลุ้นกับคุณนะฮะ
น้อยก็ขวานน้อยนึงนะ
<laughs> พูดแล้วมันไปบ่อนอยู่ใหม่
อุ้ยมึงเลือกจะอุ้ยนั่นเห็นป่ะน่ะไพ่
อยู่ใส่ เอาขึ้นมาปานหายใจบออก
โอ้ยตำกี่บอกวะ
บ่อนปลาตายน้ำอยู่
น้ำมันร้อย
เป็นไงเอาสบู่วะ
ฮะ เอายาสบู่น้ำ
<laughs>
โอ้ต้องเหงื่อขึ้นได้ยังไงห้าวเลยวะ ไม่มันออกกันทีวะอุ้ย
อ๋อนี่มันไม่
เชื่อ
นั่นดิ
ไปรู้แล้วได้แค่ตาเนี่ย ฟันขึ้นรถนั่นที่ได้เนี่ย มันอยู่ในหนีปลา ขึ้นที่ร้าน นี่คือบริจาคแม่โคกับเคียนหมดเลยอันนี้
พี่น้องปลาโอ้
โอ้กินไม่ได้เอามาแล้วล้ม
คนขาปลาพี่น้อง
ปล่อยปลาปล่อยปลา ร้อยองลงว่ะ
อ๋อต้นท่านี้ก็ย้อนมันออกได้บ้านอีกตานี่กินเลย เอากินแล้วบัดให้นะ มาหาวัน
พูดละลอยเลยไป
มีคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาคนละสามตัวคนละสามตัว
กูละตัวนะ
เอาหล่นอยู่
สามวิธี
หล่นอยู่หล่นอยู่
ปลาตัวน้อย
จากนี้สองกลุ่มจะได้บัด
เอาให้มันคุ้มนะ แบบ
มันนี่ใช่ละ
เนี่ยทั้งหลังไป
ตายวะ ถู
โอ้คนมึงเป็นล้านได้คลิปนี้
ตายปะ
โอ้
ตายหรือปะ
ขอหนึ่งเท่ากันละเดี๋ยว แม่ง
สรุปแล้วปลาหรือคอน
เอา กระป๋าอะไรได้แล้ว
งุ้มไปพอเป็ดเด้
พี่น้อง
นั่น บอกพี่น้องว่าอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ส่งงุ้มไป <laughs> ขึ้นมาแล้ว ลูกแหเสียดิ
กดซอยนะพี่น้องกดซอยนะ
แต่ตัวพันเต็มว่ะ
จะโตพัน
นี่อย่าหักคอ
โตพัน
อ๋อ ฟันหมูเก้าเดี๋ยวเอาก้อนใหม่ก้อนนี้ขึ้นฟันหมูเก้าเลยนะเชียร์เดียวขึ้นเลย เอาได้ เป็นเรื่องหนาเนาะ ใช่หรอ เป็นขอนนี่ขนาดนี้ยังเตะถือปลาเนี่ย อีฮะ ใช่อยู่
เบิ่งไว้นะพี่น้อง ขอนตัวร้ายกับคุณชายลักปลา <laughs> วานไปพอตะขอน
ผมอยากบอกว่าขวานหมดแล้ววะที่นี่มองนี่เฮามองเก้านี่แหละ
ใส่มาหลายตัวเติบตะขอน
หวานช่วงนี้เลยบ่มีหยังละ
บ่มีหอดปลา <laughs> ขวนมัน
ปลากระจิตื้น
ผมตื่น แม่ง กู
โอ้ยสร้างบ้านได้เหมือนกัน <laughs> ไม่ร้ายมัน
โอ้ยจ้ะ
ไม่ ตัวยากอยู่เนาะฟังมันได้เยอะเถอะ
มา มองนี่ละ เดี๋ยว ข้าวปลา มา ปานมา บาทสุดท้ายเด้อบาทเดียวกินบ่กินกันเท่านั้นล่ะ เอาไว้ละ บ่ได้เอาหลายเด้อย่านมันมีนี่หลายไป
ตอนนี้พระเอก MV คนนี้เขามีช่อง YouTube แล้วนะฮะเฮ็ดช่อง YouTube แล้ว เดี๋ยว ทิ้งลิงก์ไว้ให้ พระเอก MV
ครับผม
<laughs> พระเอกเรื่อง
มื้อนี้
ศิลาฟาร์ม
ครับผมศิลาฟาร์มครับผมเจ้าของฟาร์มกบนะครับเด้อ
สนใจสั่งได้ครับ มีหวกมีไข่
มีหลายอย่างครับผม
ขายเบิด แยกหนังแยกโตแยกขาแยกดูกขายเบิด
กบน้อยมีขายนะครับเด้อ
กบแง่ก็มียืนเตเลย
อันผู้เลี้ยงกบก็ซื้อกบนี่แหละครับ อันศิลากะนามสกุล พ่อนามสกุลแม่ ได้มังๆมีมันครับผม
โอ้แดด
เป็นสิริมงคลนำ
อะไรเบิ่งโน่นน่ะมันมาแล้วปะนิน
ครับผม ให้มันมาเลยครับมาเลยครับมาเลย
เอาปลา
อ้าว
ถือค้อนเดี๋ยวมาที่นี่ป๊อดนี่เดียวลักก็ผูไว้นี่ลักเนี่ย
เอาไปเหมือน
บ้านมืดไว้ บ้านเลย
วานไป
แต่รักเขาอยู่ที่ถอนหน่อยแล้วไม่
ระวังมันมีขอน
ผมก็เคยว่า13 14ศอกแค่ก็ได้ มา
นั่นเดี๋ยวปลานิ่นมาลอยแล้วน่ะ
เห็นมัดบานเลย ควายมาหลายๆสัน
ว่างั้นมือ
บานหมดทีเดียวเลยเพราะว่าบ่มีแผลวานอีกแล้วครับหนาว
เอาแต่ที่บ้านนั่นเอานั่น8 9
วานไปวานไปวานหมดวานหลายๆ บ่ต้องไปใช้ดอก นั่นละวานไปหมองนั่นละมันค่อยนั่นละหมอนบอลน่ะ ว่าไม่ออกหมดแล้ว
สุดท้ายเลย สุดท้ายแล้ว
อันเบิดแล้วบัดนั้นก็แต่เอา
มันบ่ได้ก็จะวานไปวานไปหลาย
กำลังมาที่ไปหาหยังก็ขอนแท้ปลากระได
เออมันฉลาดอยู่ มันไป มึงอย่ากลัวคอนนี่ขึ้นเด้อกูบอกให้ก่อน
ขอนนี่แหละตัวนอนนี่แหละ
นี่มาแล้วเหนียวนั่นนี่มาได้หลายตัวดอก
เออ เดี๋ยวมันเข้าไปพูดฟาดไปเบิดเบิดมันติเลย
เบิดแล้วว่านี่ว่าแล้วได้เก็บแปดตัว
ทุกคนดึกลงไปต้องถวยรถ เออเดี๋ยว
โอ้ยสอดอีกแล้วก็กันปลาเป็นเล่นยาบเด้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเชื่อคอยนี่ ไปใส่วะ
น้ำเย็นหาหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้อง
พูดละฟังปลามันเรียนกันมาหาเจ้า
A few moments later.
บ่ซุนจักตัวพี่น้องเลย
ทำใจเลยพี่น้องเลย
มันขี่ทั้งหลังขี่มันยังมาเก็บหัวอาหารทั้งหลัง
มันกินรถ บ่กินแล้วป่าพอละ
เศร้า นับจากต่อจากนี้ไป
ปลาคอน่ะ
เศร้ากินปลา ปลาเหลี่ยม
ผมบอกเลยตุ้มครับ
ปลาเหลี่ยม
บาทนี่ผมบอกเลยว่า พอ
โอ้นะ
โอ้ พี่น้องครับ
สองโตครับพี่น้อง สอง โต
ผมสิ บ่ต้องมีหัวอาหารในตอนนี้เอา
มาปะแบะมานั่งสิ
ยายได้ไปปนปูบ่
ขึ้นมาบัด
ฮะ
เอาละ
นั่งตากแดดอยู่หั่น
โอ้หัก
โอ้ยทำนี่แหละ
ผมสิล้างแหเลยพี่น้องเด้อผมสิเศร้าดาวเลยจานนี่
แล้วว่าเราอยากได้นะ
เนาะ
เอาเครื่องยังหั่น
ฮะ อันฟิวแผ่นฟิวอยู่บอด
น้ำมันเหลี่ยมเด้อ
วันเกียรติปลายังที่มีแตะเกียรติ
น้อง นี่แหละครับ
หมูเหลือบ่มีสิ
โอ้ทำนี่แหละ
ไซส์พิเศษของหน้าเรา
ครับผม ก็ใส่กำลังดีครับผม ผมล้างแหครับ
บอกพี่เดียวได้ไหมเดี๋ยวไม่ป้ากินไหมเนี่ยเด้อจักไหมเนี่ยเด้อสนะว่า เมื่อนั้นกูดองให้ไปเห็น พี่โน่กับ
เออ
พ่อใหญ่แล้วสนะว่า
นั่นดีครับนั่นดีครับไม่หรอกครับ บอกเลยว่า
โดดกระเด็น
ท่านผมได้ลุย
เหงาซ้ำนี่พี่บอกแล้วว่าบ่มี
ลูกกับข้างสั้นหรอครับพี่น้อง เสียชื่อเสียงเจ้าของฟาร์ม
คน
ล้างแหครับ
เป็นเด็กมากับมาเนี่ย
เออนั่นละ ไปเนียนดึกไปได้เพีย
มาหลาย หัวตะวัน
อ้าว
อยู่บ่ต้องว่านะคะ
บ่ต้องวานบ่ต้องวาน
น้องเอ้ย ปลาพี่น้องเอ้ย
เป็นน้ำวานหัวหานล่ะพี่น้องมันตื่น
แล้วเห็นว่า พวกเราแล่นเต็มอยู่
กินหัวอาหารมื้อ
เออ
เหลือ
นี่แหละ พ่อแหขึ้นนะพี่น้องแหขึ้นจากน้ำนะพี่น้อง
เมื่อวานได้10นี่ที่โหดเลย
เมื่อกี้ไหมบอลเป็นหยาน้ำก็เล่น
โอ้โหปลา ปลาพี่น้องปลา
แมนมันติดได้เลย
พูดล่ะ
มันเหยียบแล้วเหนือ
บอนแข่งกันอยู่
แจ็คพอตเลย
เรามาเบิ่ง
เออถึงที่ได้อยู่บาทละสองตัวเนี่ยสิมันก็พอนั่นอยู่พี่น้อง
มาเบิ่งผู้วาน
เกี่ยวกับ10ตัวอยู่ได้วันนี้
เออ
เอาได้5แล้ว
ผมจีบอกว่า
โอ้บันไทยหนัง สั่นวะ
ครับผม เดี๋ยวพอลงไปนะมึงลงไปเต้น
ไปไหลไปไหล
โอ้ยลงไปนะบอก
ไปตั้งอันใหญ่มันไปก่อนลักเอามึงเดี๋ยวซื้อได้ตั้ง
มันมาแต่ทางใหม่ ไปทางคุณดูมึงอ่ะ
มึงก็มาตั้งแปดนั่งเกา
บอกปลาหรือบอกคอย
มีใหม่เด้
บอกป๋า
นั่นมีใหม่
มีวะเนี่ย
นี่
มีวะเนี่ย
มาเลยนั่นละมังหันละ
ไปเอา
มังงานละ
พี่ไหมพี่ไหม ฮะ ลายอยู่
10 30 นี่แหละ
ตลาด
แต่ว่ามันว่านบัดนี้มันบ่ได้
เอาล้อหลุ่นอยู่ดิ
เดี๋ยวอัน
เอาทาวันจากทาแล้วหน้าปกหน้าปก
ครับผม อัน จะมาจากขอนใหม่เลย ขอนไงวะแม่นี่แม่
รอบแรกรวมต่อไหม
ฮะ
ฮะ
ขอนไงไว้นี่
เอาวานลองเบิ่ง
มันเป็นไง
ขอนมันลงไปซื้อนี่
มองเนี่ย มองนี่ขอนไงเจอเป็นวะ
หรือมันตัวนั้นลอยวะ
มองนี่
บ่รู้
เห็นวิทย์เห็นดีไหม
เอา
เดี๋ยว
มันจังว่านี่ลอยหยาง
โอ้โอ้โอ้
มองนี่
ตกน้ำจอมอยู่
ขอนไงมามึงเนี่ย
หลงกันกูหลงคือมันตัวนั้นมันลอยไป
สิดื้อเต้าปูนี่มันเป็นแปลนมันได้เลยทั้งนั้น
เออถ้านั้นมันก็ได้
สร้างยับมาทางนี้วะมึงเนี่ย
เดี๋ยวซื้อนี่เบิ่งก็ได้ไปนี่
ที่ไหน
ปลาตะเพียน
เดี๋ยวปลาตะเพียนเลย
ปลา
แหลมใส่ตัวเขา
เนี่ยทั้งบักขามมันก็เปลี่ยนแล้วเนาะทั้งเฮ็ดนั่นเด้ปลา
ต่ำ
นั่นน่ะ
นี้
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
เดี๋ยวซื้อได้ง่ายๆก็เอาไป
ครับผม เดี๋ยวผม
แล้วแต่ เบิ่งทางไหนมันหนากว่ากัน
เอากันเปลี่ยนทิศกันเลย
เอาละทีเนี่ยนั่นเห็นปะ
เอาผมมันตื่นบักขามอยู่
เนี่ย
เออเดี๋ยวนี่
นี่
เนี่ยคือมันมาเนี่ยเอารอดเนี่ย
นึงอันท่าตะตอเล่นเอาไม้ไป
ไม่เอาแล้วคุณว่าล่ะ พี่น้องอันตอนที่ผมถือแกวแล้วหันครับ
อืม
บ้านถือแขแขถือซอยของ
เออนั่นละแห วานถึกแหนะฮะแหผู้ใดบ่รู้
เอ้าแขคือจะขี่วะ
เออนั่นละจะวานถึกแหแล้วล่ะ
ไม่เอาออกเบิดอ่ะ
คือไม่เอาไปสุดแล้วคุณค้อน
ถึกไปบักไกลแล้วก็จะห่าวมันมากก็
วานลงบัดได้มีแต่ตอ แต่ว่าของเขาเขาเอาด่างใส่เนาะ เขาด่างใส่ก็ติดนะมันก็บ่ได้ติดขอนคือเขาปานใดมีแต่เขาเอาหญ้าหวายมาห่อปลาไว้แล้วเขา
สองตัวก็โอเคอยู่ มือ
สองตัวบ้านลอยเทียเลย200
แต่มันไม่หอดผล
โอ้เจ้าก็สีขาวขึ้นเยอะเลยกบ
แต่น้ำโดนน่ะ
อันนี้เพื่อร้านครับร้านเมื่อไกล ร้านจากกรุงเทพ
อยากกินปลานาติบัด
ทุ่มเทครับ
หลานอยากกินปลานาติบัด
อยากกินปลาต้องหาปลาครับ กินเงี้ยนเขาแหละครับผม
เขาเอาไปเบิดแล้วติ
ซื้อหัวอาหาร เฝ้าย่างดี เขาขึ้นเหล้าเขาก็เอาไปแล้ว
ก็ถามแต่จักหาโตใครเนาะเทียนึง
นี่โอ้ยต่ำอยู่ โอ้ย โอ้ย
นี่ข้าวความนะ ข้าวเอียง
ผมบอกเลยพี่น้อง
เอาตุ้มหยังกันตุ้มหยังบัด อย่าหลุด
โอ้ไหลเจรุดพี่น้องฟังนะ
ตัวนี้
ซอยท่าได้ดิ อัดอยู่อัดซอยอยู่
เอาขึ้นมาบัด
พี่น้อง
โอ้ย
พี่น้อง
หลายตัว
หลายแต่พี่น้อง
โอ้ยซีอยู่
เอา
เหี้ยตัวนึงตึ้งมือเพีย
ฮะ
เอา
เอา
รอบสุดท้าย
ได้กินทั้งทีนึงไหม
เอาอีกเทียบปะ
โอ้
บ่พอแล้ว
เสียสื่อเสียงกับของฟันพี่น้อง
โอ้บรรยากาศโดยรวมครับพี่น้อง ไปแล้วคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ ไปแล้ว คลิปนี้ บ๊ายบาย ลักปลาแล้ว พอแล้ว
And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl.